ก็มาพูดมาเข้าสู่ชมรมฝึกเขียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เรื่องวิธีใช้ article นะคะ ก็อย่างที่เพิ่งพูดไปนะคะว่าเกี่ยวกับว่าเออจะมี three common mistake นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดกัน แล้วก็มาดูกันว่ามันต้องใช้ยังไงนะคะก่อนที่จะไปเลื่อน <laughs> ก่อนที่จะไปถึงไปตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ก็ไหนๆก็ทวนนิดนึงละกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็น indefinite article ใช่ไหมคะ ก็คือ non specific ถูกไหมถ้าเป็น definite article อ่า non specific ถ้าเป็น definite article ก็คือแบบ specific คือรู้อยู่แล้วว่าพูดถึงอะไร ถ้าเป็น zero นะคะ ก็คือไม่มี article นั่นเองนะคะ โอเค แบบฝึกหัดอ่ามาแล้ว ตัวอย่าง อ่ะ โอเค ทีนี้ ก็อยากจะมาคุยกันเฉพาะ เอ่อ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะว่า ขึ้นไหม โอเค นะคะ ก็มี three common mistake นะคะที่ English language learner อย่างอย่างเรานะคะ มักจะผิดกันนะคะ ก็แบบที่หนึ่งก็คือว่าเอ่อมันเป็น singular countable noun นะคะ แต่ว่าไม่มี determiner หรือ article นะคะ ก็คือจริงๆ article ก็คือ determiner นั่นแหละนะคะเอ่อ determiner เนี่ย ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ มันก็เป็นอย่างเช่น this นะคะ that นะคะ อะไรกับ my ที่เป็น possessive นะคะ your อะไรเงี้ย หรือว่าแบบเอ่อ some อะไรเงี้ย few อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเอ่อนะคะ พวกนี้ก็อันนี้ก็เป็น mistake อันหนึ่งนะคะ mistake อันที่สองก็คือว่าเอ่อใช้ the นะคะเอ่อหน้า plural noun ที่พูดถึง whole category นะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็น plural อย่างเช่นเอ่อ dogs are good pets นะคะ uh good pets นะคะ อย่างในที่นี้เนี่ย dogs มันเป็น plural แต่ว่ามันไม่ได้ specific ว่าหมาที่ไหนหมาตัวไหนใช่ไหมคะ ก็ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ the ข้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ส่วน mistake อันอันหนึ่งที่สามนะคะ ก็คือใช้ the เอ่อกับ abstract noun หรือ idea อย่างเช่นอย่างเช่นแบบว่า I value uh, the education นะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยก็ผิดเพราะว่า education เนี่ยมันเป็น abstract noun นะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ the อะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยก็มี common mistake สาม อันที่มักจะผิดกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างกัน แล้วก็ลองเลือกซิว่ามันเป็นแบบ A B หรือ C <laughs> ผิดแบบไหนนะคะ แล้วเราจะแก้ได้ยังไงนะคะ โอเค ประโยคที่หนึ่ง My cousin showed the courage when he pulled a girl out of a burning house. อ่ะ อันนี้คิดว่าผิดแบบไหน A B หรือ C แล้วจะแก้ยังไงดีคะ ถ้าใครดูอยู่ก็พิมพ์ตอบได้เลยนะ นะคะ เดี๋ยวเอาสีแดงแล้วกัน อ่ะ โอเค เป็นแบบไหน อ่ะ ลองดูซิอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ my cousins ตรงนี้ โอเค ถูกไหม เพราะว่า cousin เป็น countable เอ่อ countable noun singular แล้วเขาก็มี determiner คือ my นะคะ แต่อันที่ผิดคืออะไร the courage ใช่ไหมคะ เพราะว่า the courage เนี่ย เป็น abstract noun ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมี the อ่า ถูกไหมฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการผิดแบบที่อันไหนเนาะ A B หรือ C ก็คือ C ใช่ไหมคะ อันที่สอง my father dislikes the lawyers. He says that they are not always honest. อันนี้พูดถึงอะไรเอ่ย อันนี้ผิดแบบไหนคะ เป็นแบบ เอ่อ เป็น singular countable แล้วไม่ใช้ determiner หรือว่าเป็น plural เอ่อ มี the หน้า plural แต่ว่าพูดถึง whole category หรือว่าใช้ the หน้า abstract nouns อ่ะ อันนี้นะคะก็ เอ่อ อย่างบอกว่าเนี่ย เอ่อ my father disliked the lawyers อันนี้เนี่ยเขาพูดถึง เอ่อ in general ถูกไหม คือเขาไม่ได้พูด เอ่อ ไม่ได้พูดถึงว่าแบบกลุ่ม กลุ่มคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็พูดถึง lawyers in general ฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าผิดแบบ B ถูกไหม ก็คือว่าเนี่ยเป็น plural noun นะ อ่า แต่ว่ามาใส่ the อะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็คือผิดแบบ B เนาะ เพราะว่าเขาเรียกไงอ่ะ คือปกติถ้าเป็น plural เนี่ย อย่างที่พูดไปก็คือว่าถ้าเป็น singular countable noun เนี่ยใช่ไหมคะ มันต้องมี article หรือมี determiner เสมอ แต่ถ้าเป็น plural noun countable เนี่ย คือจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องมี article ก็ได้ ถูกไหม ถ้าเป็น plural เนี่ยมันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ใช่ไหมคะ เราจะใช้ the ก็ต่อเมื่อเราหมายถึงกลุ่มกลุ่มที่มันเฉพาะเจาะจงอะนะคะ อ่ะ อย่างที่อันนี้เนี่ยเขาพูดถึง lawyer ทั่วไป ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้ the นะคะ ข้อ สาม I respect my best friend because he he shows the kindness to all. อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ต้องแก้แบบไหนดีคะ แบบ A B หรือ C แบบไหนเอ่ย A B หรือ C พิมพ์ พิมพ์ตอบได้เลยนะคะ สมมติว่า เออ ลองคิดดู ให้เวลาคิดดู รู้สึกว่าวิดีโอจะแลกนิดนึง อ่ะ โอเค ก็หมายถึงอะไรเอ่ย อันไหนที่ผิด the kindness ใช่ไหมคะ เอ่อ ถ้า ถ้าเราแบบเขาเรียกไงอ่ะ เอ่อ ก็คืออ่ะมามาปรางมามาพร้าวหรือเปล่าคะมามาพร้าวมะพร้าวป่ะโอเคถ้าถ้าผิดนี่บอกด้วยนะเอ่อบอกว่า C ค่ะคุณสัจจะก็ C นะคะทำไมถูกต้องใช่ไหมก็คือ C นั่นเองเพราะว่าอะไรคะ kindness เนี่ยมันเป็น abstract นะคะมันเป็นไอเดียอะไรเงี้ยมันไม่ต้องใช้ the ฉะนั้นก็คือ I respect my best friend because he shows kindness to all อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็โอเคก็แก้ตรงนี้ถัดมาข้อสี่ My family bought house in this neighborhood last year เอออันนี้ผิดแบบไหนเอ่ย A B หรือ C A คือเป็น singular countable noun เราไม่มี determiner B คือเป็น plural noun แล้วมาใช้ the ทั้งๆที่หมายถึงทั่วๆไป หรือว่า C ก็คือใช้ the กับ abstract noun หรือ idea อะไรเอ่ย ลองพิมพ์ตอบมาเลยค่ะ เราจะได้แบบฝึกด้วยกัน My family bought house in this neighborhood last year. อ่าคนตอบมาคุณสัจจะตอบว่า A อ่าเพื่อนๆดู C A ถูกไหม A คือถ้าเป็น singular countable noun เอ่อแล้วไม่ใช้ determiner คือผิด อ่าให้นั้นก็คือว่าอะไรคะ ตรงไหนเอ่ย house ใช่ไหม house เป็นอะไรเอ่ย เป็นเอ่อ singular countable ใช่ไหมเป็นแบบนับได้เอกพจน์มันเหงา <laughs> อยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องมี determiner หรือมี article ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเติมว่าอะไรดี เป็น article อ่ะ ก็คือใช้ อ่ะ ใช่ไหมคะ My family bought a house last year ใช่ไหมคะ อ่ะมะพร้าวก็ตอบมาเหมือนกัน A ถูกต้องนะคะ อ่า เยี่ยมไปเลยใช่ไหมเอ่อเดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างเช่น อ่ะอย่างนี้บอกว่าเอ่ออย่าง family อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ family เนี่ยมันเป็น singular countable noun เหมือนกัน แต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่ใช้ article เราใช้ determiner แทนก็คือ my เห็นไหมฉะนั้นมันก็ถูกถูกไหมคะ เพราะว่าแบบ singular countable แบบอยู่โสดไม่ได้ต้องมีต้องมีตัวอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เป็น my แทนอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าแบบเราลองเราลองเช็คดูหมดเลยอะอันไหนที่มันเป็น singular countable noun อะมันต้องมี article หรือมี determiner อะลองเช็คกันเล่นๆก็ได้ My cousin ใช่ไหมอันนี้มี determiner เอ่อ a girl อ่ะมี article burning house มี article ใช่ไหมคะ father เป็น singular countable ใส่ my ก็คือเป็น determiner ถูกไหมอ่า lawyer อันนี้ไม่ใช่อ่ะ he they เนาะอันนี้เป็นอ่าเป็นเขาเรียกไงเป็นพหูพจน์อ่ะ best friend เอกพจน์แล้วใช้อะไรคะใช้ my แทนถูกไหมก็คือใช้เป็นอ่ามี determiner อะไรเงี้ยนะคะก็คือจะเห็นว่าแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นนามนับได้เอกพจน์มันต้องมีตัวอยู่ข้างหน้าเสมอเลยนะคะข้อห้า Do you know capital of Cambodia? เอออันนี้ผิดแบบไหน A B หรือ C อ่ะลองมาดูกัน Do you know capital of Cambodia มันฟังดูแปลกๆใช่ไหม <laughs> มันผิดตรงไหนเอ่ย A B หรือ C เอาโอเค เอามันไม่เห็น เห็นนะครูต้องเลื่อนอาจจะได้เห็นอยู่ <laughs> A B หรือ C อันนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหม อ่ะคุณสัจจะบอกว่า A เพราะว่า A คืออะไรคะ เป็น singular countable อ่ะมันต้องมีตัวอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราจะใช้อะไรดี the หรือเราจะใช้ a ดี ต้องใช้ the ใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า capital มันมีอันเดียวอะ capital city ใช่ป่ะ เพราะว่า capital city ของ Cambodia มันมีแค่อันเดียว แล้วก็ไม่ใช่ a อะไรเงี้ยถูกป่ะ ก็คือต้องเป็น the the capital อะไรเงี้ยนะคะ เพราะมันมีอันเดียว ข้อหก in general children do not like the vegetables very much อ่าอันนี้ผิดแบบไหนเอ่ย ต้องแก้ตรงไหนดี A B หรือ C ดี เออไม่มีดี A B หรือ C นะคะ พูดไทยปนอังกฤษอันนี้ก็มึนกัน โอเค In general children do not like the uh, the vegetables very much. อ่ะเพื่อนบอกว่า B vegetable เพราะว่าอะไรคะ B คืออะไรเอ่ย เป็น plural noun อ่ะ เป็น plural noun แล้วเอ่อพูดถึง whole category แต่ดันไปใส่ the ถูกไหมฉะนั้นต้องตัดออกนะคะ ต้องเป็น in general children do not like vegetables very much ถูกไหมคะ เพราะว่าพูดถึง vegetable ทั่วๆไป ถูกไหมเออ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกไง ไม่ต้องใส่ the นะคะ อ่ะ ข้อเจ็ดเดี๋ยวนะ ขอเลื่อนหน่อย ข้อเจ็ดเดี๋ยวนะ ถ้าเลื่อนอย่างนี้จะเห็นไหม <laughs> โอเคเนาะ อ่ะ ข้อเจ็ด the intelligence is not the only quality necessary to be admitted to college เออ ตรงไหนผิดนี่ เฮ้ย นี่มีข้อยกเว้นด้วยอะ <laughs> อ่ะ ลองคิดดู A B หรือ C นี่คะ อันไหน อันไหนที่ผิด article เนี่ยนะ มันชอบมีข้อยกเว้น <laughs> มีข้อยกเว้นตลอดเลย เล็กๆ เขาเรียกอะไร ยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั้นเนี่ย เอ่อ หลักที่แบบว่าปกติจะ จะ จะสอน แล้วก็ที่ตัวเองที่ครูจะใช้ด้วยก็คือว่าชอบบอกว่า เออ รู้ เขาเรียกไงอะ รู้หลักที่มันแบบถูก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ อีกที่เหลือไปเปิดเอาอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ เอ่อ มีเพื่อนตอบว่า เอ่อ intelligence C ก็คืออะไรคะ ก็คือว่า อ่า มันเป็น abstract noun ใช่ไหม intelligence มันไม่ต้องใช้ the ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นที่ครูเพิ่งเห็นกันเนี่ยเอ่อ admitted to college ใช่ไหมมันเป็น college จริงๆ college มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรมันเป็น singular countable noun ใช่ป่ะ แล้วทำไมเราไม่ใช้ article เออ มันเป็นอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเหมือนเป็น collocation แล้วอะค่ะแบบว่าเขาเรียกไงอะแบบเขาพูดกัน admitted admitted to college อะไรเงี้ยนะคะ จริงๆมันจริงๆมันย่อมาจากแบบ to college แบบ <laughs> อาจจะย่อมาจากอันอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันกลายเป็นเขาเรียก collocation ที่คนเขาใช้กันว่าแบบไม่เขาเรียกไงอะไม่ไม่ใส่ the อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ใส่ a อะไรเงี้ยนะคะเอ่อมันก็เลยเนี่ยเป็นข้อยกเว้นอย่างที่บอก <laughs> นะคะเอ่อข้อ แปด The firefighters have a dangerous but extremely important job อ่ะอันนี้ต้องแก้ตรงไหนอีก ผิด A B หรือ C A B หรือ C เราจะลองไล่ดูคำถามก็ได้เนาะอย่างเช่น อันนี้ในประโยคนี้มันมีคำนามอยู่แค่สองตัวใช่ไหมคะ The firefighters แล้วก็ job ถูกไหม uh, firefighters เนี่ยเป็นพหูพจน์ พอเป็นพหูพจน์เนี่ย จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมี article ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าอยากจะมี article ก็ได้ในกรณีที่แบบ specific แต่ลองดูประโยคนี้สิ ประโยคนี้เขาความหมายมัน specific หรือเปล่า The firefighters have a dangerous but extremely important job อันนี้ความหมายมันคือแบบว่าเอ่อเอ่อนักดับเพลิงใช่ไหมคะ เป็นงานที่มีงานที่อันตรายนะคะ แต่ว่าสำคัญมาก คือเขาพูดถึง firefighter ทั่วๆไปถูกไหมฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นอะไรคะ B ถูกไหมอ่า ก็คือจริงๆไม่ต้องมี the ก็เป็น firefighters have a dangerous but extremely important job อย่างอันนี้เนี่ย job มันเป็น singular countable noun ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี article ซึ่งมันก็มี article อยู่ตรงนี้คือ a อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่ามันห่างไกลกันนิดนึง ดังนั้นเราก็ต้องดู อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เองเงี้ยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ถูก ไอ้ตรง a job เนี่ยถูก ถูกไหมคะอันนั้นเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ถูกไหมคะ โอเค ก็วันนี้นะคะก็มาฝึกกันเท่านี้ก็เอ่อถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็บอกได้ก็ขอบคุณมากๆเลย <laughs> เพื่อนๆที่ตอบกันมานะคะ ก็เก่งมากตอบกันถูกหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า article เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสองเรื่องอะสำหรับเอ่อคือเอ่อสำหรับคนที่เรียนภาษาอย่างเรานะคะ ก็มี article กับ preposition อะไรเงี้ยที่เรามักจะผิดกันอะไรเงี้ยในขณะที่ native เขาจะทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ article ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกไงอ่ะส่วนตัวก็ไม่ได้รู้หมดนะ ก็คือต้องแบบเหมือนอย่างที่บอกค่ะ คือถ้ารู้หลักแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะถูกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีข้อยิบย่อยที่บางทีเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ก็ต้องไปแบบเปิดดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็คือรู้หลักให้มันถูกทั้งหมดไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ส่วนข้อยกเว้นต่างๆ มันก็มันก็ไม่มีใครจำได้หมดใช่ไหมบางทีถ้าเป็นพวกข้อยกเว้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย native เขาก็ยังผิดกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ article ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องค่อยๆค่อยๆเรียนกันไป ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย ถ้าอย่างสมมติว่าเราเขียน academic writing หรือว่า technical writing เนี่ย มันก็จะคือจริงๆเราก็รู้แบบว่าใน field ของเราอะค่ะว่าเขาใช้ the หรือเปล่าตรงนี้ถ้าเป็นชื่อเฉพาะแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็มันก็จะต่างกันไปตามตามแต่ละสาขาด้วยนะคะ โอเคเนาะก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็พิมพ์ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเเรียนเรื่องอะไรก็บอกได้นะคะ คอมเมนต์ได้เดี๋ยวก็พอมีเวลาตัวไหนก็จะจัดให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมนะคะครูมีลิงก์แบบในบล็อกนะคะเว็บไซต์เนี่ยครูก็จะแบบรวมเขาเรียกไง article ที่เกี่ยวกับ การเขียนแล้วก็แบบพวก grammar อะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวกับการเขียนนะคะ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ